สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ น้องสาวแท้ๆ แอฟ ทักษอร สวยไม่แพ้พี่สาว แอฟ ทักษอร เผยโฉมน้องสาวแท้ๆที่หลายคนไม่เคยเห็น ความสวยถอดแบบกันมาเป๊ะ จะพาทุกคนมาดูครอบครัวของแอฟ ทักษอร แน่นอนว่าหลายคนต้องรู้จักและติดตามผลงานของเธอ เธอเป็นผู้หญิงที่สง่างามทั้งจิตใจภายในและภายนอก รวมไปถึงกิริยามารยาทที่งดงามมาโดยตลอด อีกทั้งยังเป็นที่ชื่นชอบของแฟนคลับจำนวนมาก และผลงานของเธอพักหลังก็เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น ตอนนี้แม่มักจะเป็นผลงานกับนักแสดงรุ่นน้องที่อายุต่างกันเยอะมาก แต่ความสวยของแม่นั้นสามารถเข้ากับน้องได้ดีมากๆ จนหลายคนถึงกับพากันคอมเมนต์บอกว่าแม่จะเข้ากับพระเอกทุกคนไม่ได้นะ แฟนคลับอิจฉาแล้วนะเนี่ย แต่วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมความสวยของน้องสาวแท้ๆแอฟ ที่ตอนนี้ใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกากับสามี พอหลังจากแต่งงานเธอก็ย้ายไปอยู่ที่นั่น แต่น้อยคนมากจะรู้จักและเคยเห็น ต้องบอกว่าน้องสาวชื่อคุณแอม ที่หน้าตาความสวยนั้นเหมือนกับแอฟมาก บางมุมที่ได้มองคิดว่าเป็นคนเดียวกันเลย บ้านนี้เขาหน้าตาดีกันทั้งครอบครัวค่ะ เอาเป็นว่าเราไปตามชมภาพทั้งหมดกันเลยดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามทูเดย์ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ